สวัสดีครับ วันนี้ StockNova จะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับบริษัทเภสัชกรรมที่ทรงอิทธิพลที่สุดแห่งยุค ซึ่งเป็นบริษัทที่กำลังกำหนดทิศทางของตลาดสุขภาพโลก นั่นคือ Novo Nordisk หรือ เอ็น วี โอ จากประเทศเดนมาร์ก เรามาดูกันว่าบริษัทนี้ยืนหยัดมาได้อย่างไร ธุรกิจหลักของเขามีความสำคัญระดับโลกเพียงใด และความท้าทายล่าสุดที่เพิ่งเกิดขึ้นจะส่งผลกระทบต่ออนาคตของพวกเขาอย่างไรบ้าง แต่ก่อนที่ผมจะเล่ารบกวนทุกคนกดไลค์ กดคอมเมนต์หุ้นที่ทุกคนชอบ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน StockNova นะครับ มาต่อกันเลยครับ ถ้าจะเริ่มต้นเล่าเรื่อง Novo Nordisk ก็ควรจะเริ่มจากประวัติศาสตร์ที่ยาวนานที่มีรากฐานจากอินซูลิน ต้องย้อนกลับไปถึงช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ในเดนมาร์ก ซึ่งเป็นช่วงที่ค้นพบอินซูลิน บริษัทก่อตั้งขึ้นจากความพยายามของสองแลบผู้ผลิตอินซูลิน คือ Nordisk และ Novo ซึ่งในที่สุดก็ได้ควบรวมกันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า กลายเป็น Novo Nordisk ในปัจจุบัน ตลอดเกือบศตวรรษที่ผ่านมา Novo Nordisk ทำธุรกิจที่ชัดเจนก็คือการดูแลผู้ป่วยโรคเบาหวาน บริษัทนี้คือผู้บุกเบิกในการคิดค้นและพัฒนาอินซูลินคุณภาพสูง และเครื่องมือฉีดที่ทันสมัยทำให้ผู้ป่วยเบาหวานทั่วโลกมีชีวิตที่ดีขึ้นครับ โครงสร้างการเป็นเจ้าของมีความพิเศษ โดยอยู่ภายใต้การควบคุมของ Novo Nordisk Foundation ซึ่งเป็นมูลนิธิที่ไม่แสวงหากำไร การควบคุมนี้ช่วยให้บริษัทสามารถตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ในระยะยาว โดยไม่ถูกกดดันจากผลกำไรระยะสั้นมากเกินไปครับ หุ้นของบริษัทถูกจดทะเบียนทั้งในโคเปนเฮเกนและในตลาด เอ็น วาย เอส อี ภายใต้สัญลักษณ์ เอ็น วี โอ ในรูปแบบ American Depositary Receipt ซึ่งมีอัตราส่วน หนึ่งต่อ หนึ่ง กับหุ้นสามัญ Class B ต่อกันด้วยธุรกิจหลักการปฏิวัติวงการด้วย จี แอล พี วัน แม้จะมีประวัติศาสตร์ยาวนานด้านเบาหวาน แต่สิ่งที่ทำให้ Novo Nordisk กลายเป็นปรากฏการณ์ระดับโลก คือการก้าวกระโดดเข้าสู่ตลาดโรคอ้วน ด้วยกลุ่มยาที่เรียกว่า จี แอล พี วัน Analog พลังของตัวยา Semaglutide ยาที่กำลังเปลี่ยนโลก ยาหลักของ Novo Nordisk คือ Semaglutide ซึ่งเป็นส่วนประกอบในยาชื่อดัง สอง ตัว หนึ่ง Ozempic ยารักษาโรคเบาหวานชนิดที่ สอง ที่มีประสิทธิภาพ สอง Wegovy ยารักษาโรคอ้วนที่ใช้ Semaglutide ในขนาดที่สูงขึ้น และได้รับการอนุมัติให้ใช้สำหรับการลดน้ำหนักโดยเฉพาะ Semaglutide มีกลไกการออกฤทธิ์ที่น่าทึ่ง การทำงานของยา ยาจะเลียนแบบฮอร์โมน จี แอล พี วัน ในร่างกาย ซึ่งจะส่งสัญญาณไปที่สมองให้รู้สึกอิ่ม ลดความอยากอาหาร และชะลอการย่อยอาหาร ผู้ใช้สามารถลดน้ำหนักตัวได้ถึง สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นระดับที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในยาที่ไม่ต้องผ่าตัด ความสำเร็จนี้ทำให้ Ozempic และ Wegovy ได้รับการขนานนามว่าเป็นยาลดน้ำหนักมหัศจรรย์แห่งยุคครับ ความต้องการ Ozempic และ Wegovy ที่พุ่งขึ้นสูงอย่างถล่มทลาย ได้เปลี่ยนสถานะทางการเงินของ Novo Nordisk โดยสิ้นเชิง บริษัทมีมูลค่าสูงที่สุดในยุโรปในช่วง หก เดือนที่ผ่านมา ด้วยยอดขายที่พุ่งทะยานทำให้ Novo Nordisk มีมูลค่าตลาดสูงที่สุดในยุโรปแซงหน้าบริษัทสินค้าหรูหราอย่าง แอล วี เอ็ม เอช และ เอ เอส เอ็ม แอล ซึ่งเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าตลาดโลกยอมรับศักยภาพของยารักษาโรคอ้วนและโรคเบาหวานอย่างกว้างขวาง อย่างไรก็ตาม หลังจากที่ราคาร่วงลงมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ เอ็น วี โอ มีมูลค่าเพียงอันดับ เก้า เท่านั้น ความสำเร็จของ จี แอล พี วัน ส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมอาหารและเครื่องดื่มบางประเภท เนื่องจากผู้บริโภคที่ใช้ยา มีแนวโน้มที่จะบริโภคลดน้อยลง ซึ่งแสดงให้เห็นถึงอำนาจในการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้บริโภคอย่างแท้จริงครับ การแข่งขันที่ดุเดือดใน จี แอล พี วัน อย่างไรก็ตาม Novo Nordisk ไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวในสนามนี้ พวกเขากำลังเผชิญหน้ากับคู่แข่งคนสำคัญก็คือ Eli Lilly หรือ แอล แอล วาย ซึ่งมียา Tirzepatide ชื่อทางการค้า Tirzepatide ในขณะที่ Semaglutide เลียนแบบ จี แอล พี วัน อย่างเดียว Tirzepatide ของ Lilly นั้นเลียนแบบทั้ง จี แอล พี วัน และ จี ไอ พี ซึ่งเป็นฮอร์โมนในลำไส้ สอง ตัวทำให้บางการทดลองแสดงผลลัพธ์ในการลดน้ำหนักที่เหนือกว่าเล็กน้อย การแข่งขันจึงไม่ใช่เรื่องของประสิทธิภาพยาเท่านั้น แต่ยังเป็นเรื่องของกำลังการผลิต ใครที่สามารถผลิตยาได้เพียงพอต่อความต้องการของทั่วโลก จะเป็นผู้กุมชัยชนะในตลาดนี้ครับ ความล้มเหลวที่สั่นคลอนความมั่นใจ แม้จะยิ่งใหญ่เพียงใด แต่ Novo Nordisk ก็ไม่ใช่บริษัทที่ปราศจากความท้าทาย โดยปัญหาใหญ่ล่าสุดก็คือ ความพ่ายแพ้ในตลาดที่บริษัทต้องการบุกเบิก Ozempic เป็นชื่อทางการค้าของยา Semaglutide ซึ่งถูกอนุมัติให้ใช้เพื่อวัตถุประสงค์หลัก สอง อย่าง หนึ่ง. การรักษาโรคเบาหวานชนิดที่ สอง Type ทู Diabetes สอง. การลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือดในผู้ป่วยเบาหวานที่มีภาวะเสี่ยงสูง แม้จะไม่เกี่ยวกับการรักษาอัลไซเมอร์ แล้วทำไมถึงมีการทดลองกับโรคอัลไซเมอร์ เหตุผลที่ Novo Nordisk นำ Ozempic ไปทดลองใช้กับโรคอัลไซเมอร์ เป็นเพราะว่ามีหลักฐานเชิงสังเกต และงานวิจัยในระยะเริ่มต้นที่แนะนำว่าผู้ป่วยเบาหวานที่ใช้ยาในกลุ่ม จี แอล พี วัน เช่น Ozempic อาจมีความเสี่ยงในการเกิดภาวะสมองเสื่อมลดลง ยา จี แอล พี วัน อาจมีคุณสมบัติในการลดการอักเสบในสมอง Neuroinflammation และปรับปรุงการทำงานของหลอดเลือด ซึ่งอาจส่งผลดีต่อโรคทางระบบประสาทที่เสื่อม ความฝันอัลไซเมอร์ที่พังทลาย หลังจากที่ Novo Nordisk ได้นำยา Semaglutide ชนิดเม็ดไปทดลองในผู้ป่วยโรคอัลไซเมอร์ระยะเริ่มแรก โดยหวังว่ากลไกของยาอาจจะช่วยชะลอความเสื่อมของสมองได้ ผลการทดลองจากคลินิกเฟส สาม รายงานว่า ยาไม่สามารถชะลอการลดลงของความรู้ความเข้าใจ Cognitive Decline ได้อย่างมีนัยสำคัญเมื่อเทียบกับยาหลอก ความล้มเหลวนี้ทำให้บริษัทต้องสูญเสียโอกาสในการเข้าสู่ตลาดอัลไซเมอร์ ซึ่งเคยถูกประเมินว่ามีศักยภาพในการสร้างรายได้สูงถึง ห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี ทันทีที่มีข่าว หุ้นของ Novo Nordisk ร่วงลงอย่างรุนแรงกว่า สิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ สะท้อนว่านักลงทุนได้ใส่ความคาดหวังไว้สูงมากกับโครงการนี้ครับ มาดูต่อกันที่ความท้าทายในอนาคต การล้มเหลวครั้งนี้มีความหมายทางยุทธศาสตร์ก็คือการโฟกัสกลับมาที่ตลาดหลัก Novo Nordisk ต้องกลับไปทุ่มทรัพยากรทั้งหมดเพื่อรักษาความเป็นผู้นำในตลาดโรคอ้วน และต้องเผชิญหน้ากับ Eli Lilly อย่างเต็มกำลังการพัฒนาในระยะถัดไป บริษัทกำลังเร่งพัฒนา จี แอล พี วัน รุ่นต่อไป Next Generation รวมถึงการผสมผสานกับตัวรับฮอร์โมนอื่นๆ เพื่อให้มั่นใจว่าพวกเขายังคงมีความได้เปรียบทางเทคโนโลยีในระยะยาวครับ ต่อกันที่คู่แข่งหลักของ Novo Nordisk Eli Lilly คู่แข่งอันดับหนึ่งเป็นคู่แข่งที่สำคัญที่สุดในตลาดยาเบาหวานและยาลดน้ำหนัก จี แอล พี วัน ผลิตภัณฑ์หลักของ Eli Lilly Zepbound สำหรับลดน้ำหนักและ Mounjaro สำหรับเบาหวานใช้สารออกฤทธิ์ Tirzepatide ที่มีประสิทธิภาพในการลดน้ำหนักสูงกว่ายาของ Novo Nordisk ในบางการทดลอง บริษัทยาอื่นๆ คู่แข่งรายอื่นๆ เช่น Pfizer Amgen Roche และ Sanofi ก็เป็นผู้เล่นในตลาดเภสัชกรรมขนาดใหญ่ และกำลังเร่งพัฒนาผลิตภัณฑ์ จี แอล พี วัน หรือยาอื่นๆในกลุ่มโรคเมตาบอลิกและโรคอ้วนเข้ามาในการแข่งขัน ยาลอกเลียนแบบ Novo Nordisk ยังต้องต่อสู้กับยาลอกเลียนแบบที่ขายผ่านร้านขายยาและคลินิก Telehealth ในราคาที่ถูกกว่า ซึ่งส่งผลกระทบต่อส่วนแบ่งตลาดโดยตรง มาดูต่อในแง่ของกราฟครับ แนวโน้มราคาในระยะยาว ช่วงขาขึ้นในช่วงแรกของกราฟ ราคาหุ้นมีแนวโน้มเป็นขาขึ้นที่แข็งแกร่ง โดยราคาได้ทำจุดสูงสุดใหม่ในช่วงกลางปี สองพัน พันยี่สิบสี่ ซึ่งบ่งชี้ถึงความเชื่อมั่นของตลาดในศักยภาพการเติบโตของบริษัท โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากผลิตภัณฑ์หลักของบริษัทในกลุ่มยาเบาหวานและลดน้ำหนัก อย่างไรก็ตาม ปัจจุบันอยู่ในช่วงกลับตัวและขาลง หลังจากการทำจุดสูงสุด ราคาได้เกิดการกลับตัว และเข้าสู่แนวโน้มขาลงที่ชัดเจน แนวโน้มขาลงนี้มีความชันและกินระยะเวลานานพอสมควร จนราคาทะลุผ่านเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่สำคัญลงมาทั้งหมด การวิเคราะห์ด้วยเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ Moving Average เอ็ม เอ กราฟที่ใช้เส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่หลายเส้น ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการยืนยันแนวโน้ม เส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วัน เส้นสีส้มหนา เส้นนี้ทำหน้าที่เป็นแนวรับแนวต้านสำคัญในระยะยาวในช่วงขาขึ้น ราคาอยู่เหนือเส้นนี้ แต่หลังจากเกิดการกลับตัว ราคาได้ทะลุต่ำกว่า เอส เอ็ม เอ สองร้อย และ เอส เอ็ม เอ สองร้อย เริ่มโค้งลง ซึ่งเป็นการยืนยันแนวโน้มขาลงในระยะยาว อย่างชัดเจน Golden Cross Dead Cross ในช่วงที่ราคาเริ่มลง เส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้น สีฟ้าเขียว ได้ตัดลงใต้เส้นค่าเฉลี่ยระยะยาว ซึ่งเรียกว่า Dead Cross เหตุการณ์นี้เป็นสัญญาณทางเทคนิคที่บ่งชี้ถึงการเข้าสู่ตลาดหมี หรือแนวโน้มขาลงที่แข็งแกร่ง ตำแหน่งปัจจุบันของราคา ราคาปัจจุบันประมาณ สี่สิบสี่จุดเก้าเจ็ด อยู่ต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ทุกเส้นอย่างมาก ซึ่งแสดงถึงแรงขายที่รุนแรง และยืนยันว่าหุ้นยังอยู่ในแนวโน้มขาลงที่แข็งแกร่งครับ จุดสังเกตและการเคลื่อนไหวล่าสุด ราคาเฉลี่ยล่าสุด ราคาปิดล่าสุดอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสี่จุดเก้าเจ็ด ข้อมูลจากกราฟ และมีปริมาณการซื้อขายสูงกว่าค่าเฉลี่ย ซึ่งอาจบ่งชี้ถึงการขายออกอย่างรุนแรงในช่วงเวลานั้น เราจะเห็นว่าราคาได้ลดลงอย่างรวดเร็วและต่อเนื่อง โดยเฉพาะในช่วงล่าสุด ซึ่งมักจะเชื่อมโยงกับข่าวสารสำคัญด้านลบของบริษัท ข้อมูลการค้นหาบ่งชี้ว่า ราคาหุ้น Novo Nordisk หรือ เอ็น วี โอ ได้รับผลกระทบอย่างหนักจากการที่การทดลองยากลุ่ม Semaglutide ในการรักษาโรคอัลไซเมอร์ล้มเหลวในเฟส สาม มีการรายงานข่าวในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า ทำให้ราคาหุ้นดิ่งลงสู่ระดับต่ำสุดในรอบหลายปี สุดท้ายแล้ว Novo Nordisk ยังคงเป็นเสาหลักของอุตสาหกรรมยา และเป็นผู้นำที่ไม่อาจโต้แย้งได้ในตลาด จี แอล พี วัน แต่ความผิดหวังในโครงการอัลไซเมอร์ได้สร้างบาดแผลให้กับความมั่นใจของนักลงทุน และเพิ่มแรงกดดันในการแข่งขันกับคู่แข่งที่แข็งแกร่งอย่าง Eli Lilly การเดินทางของ Novo Nordisk จึงยังคงน่าติดตามอย่างยิ่งครับ เพื่อนๆคนไหนถือหุ้นของ Novo Nordisk บ้างไหมครับ และคิดว่าหุ้นตัวนี้จะไปต่อได้หรือเปล่า คิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้มีเท่านี้ครับ พบกันวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์และอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตาม Stock Nova และพบกันใหม่ในตอนถัดไปครับ คำเตือน ข้อมูลทั้งหมดนี้จัดทำขึ้นเพื่อการให้ข้อมูลเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน และนักลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจ